มาต่อเนื่องกันที่เรื่องราวที่ไม่น่าเกิดขึ้นในวงการแพทย์นะคะกับกรณีที่ลืมอุปกรณ์เอาไว้ในร่างกายของคนไข้ล่าสุดเกิดขึ้นอีกครั้งแล้วในเวียดนามค่ะแพทย์ไปลืมกรรไกรเอาไว้และที่สำคัญไม่ได้ลืมแป๊บเดียวนะคะลืมเอาไว้นานถึงสิบแปดปีด้วยกันค่ะแพทย์ในโรงพยาบาลในจังหวัดท้ายเหงียนทางภาคเหนือของเวียดนามต้องผ่าตัดท้องให้นายมาวันนัทอายุห้าสิบสี่ปีเพื่อที่จะนำกรรไกรผ่าตัดยาวสิบห้าเซนติเมตรหรือว่าประมาณครึ่งไม้บรรทัดเนี่ยนะคะที่หักแล้วก็ขึ้นสนิมออกจากช่องท้องข้างซ้ายใกล้ๆกับลำไส้ใหญ่ออกมาหลังจากที่แพทย์ไปเขาเข้าไปพบแพทย์ด้วยอาการปวดท้องอย่างหนักเจ้าหน้าที่ทางโรงพยาบาลก็เล่าให้ฟังค่ะว่ากรรไกรนี้น่าจะถูกลืมเอาไว้ในท้องของชายคนนี้ระหว่างเข้ารับการผ่าตัดตอนที่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ในจังหวัดบักกันเมื่อสิบแปดปีที่แล้วทางด้านเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขเวียดนามก็เปิดเผยนะคะว่าคนไข้คนนี้เข้ารับการผ่าตัดนานถึงสามชั่วโมงจากทีมแพทย์ที่เชี่ยวชาญจากกรุงฮานอยและล่าสุดโชคดีที่มีอาการดีขึ้นเรื่อยๆค่ะตลอดสิบแปดปีที่ผ่านมาชายคนนี้ใช้ชีวิตอย่างปกติยังคงรับประทานอาหารดื่มน้ำเหมือนเดิมเลยจนกระทั่งประสบอุบัติเหตุเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาแล้วก็ไปตรวจร่างกายเลยพบนะคะว่ามีกรรไกรอยู่ในท้องทางด้านกระทรวงสาธารณสุขเวียดนามค่ะสั่งการให้โรงพยาบาลจังหวัดบักกันที่ทำการผ่าตัดให้กับชายคนนี้ตรวจสอบหาแพทย์ที่ลืมกรรไกรเอาไว้ในท้องเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดแต่ทางโรงพยาบาลก็แจ้งนะคะว่าอาจจะหาตัวได้ยากหน่อยเพราะว่าประวัติคนไข้เก็บไว้เพียงแค่สิบห้าปีเท่านั้นค่ะ